ไม่ใช่แค่สื่อทั่วโลกที่ขยับนะคะ ตอนนี้เกาหลีใต้ก็ขยับแล้วค่ะ เพราะว่านี่เป็นเรื่องใหญ่มากๆเลยนะคะ เขาก็เล่าถึงเบื้องหลังค่ะ ความสัมพันธ์หลังเวทีนะคะ ของ Taylor Swift ค่ะ แล้วก็ Swiftie ตัว เอ อย่างน้องลิสของเรานะคะ ซึ่งแซ่บเปรี้ยวจี๊ดนะคะ เอาพริกของแบบบ้านเราอะเม็ดเล็กกับพริกขี้หนูอะแต่เอาไปยกสวนเลยนะคะ ยกสวนก็คือต้องเหมาสวนทั้งประเทศไทยไปเลยทีเดียว เพราะชีแซ่บมากจริงๆนะคะ น้องลิสหุ่นดีและแซ่บไม่ไหวค่ะ คราวนี้เกาหลีเขาก็บอกว่า โอ้โห มันเป็นภาพความสัมพันธ์ที่ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะคะ เหมือนอย่างที่ทุกคนเข้าใจนั่นแหละว่ามันเป็นภาพที่ทรงพลังจริงๆค่ะ กับเบื้องหลังนะคะของไอคอนนะของยุคนี้สองคนค่ะ เป็น iconic เลย ที่เรียกว่าทั่วโลกเนี่ยรักแล้วก็ปลื้มนะ กระแสคลั่งรักเนี่ย fever ได้นะ เมื่อพูดถึงชื่อ Taylor Swift นะ แล้วก็ Lisa Blackpink นี่แหละค่ะ แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้ก็กลายเป็นลิซ่าละลิสาแบบเต็มยศแล้วนะทุกคน เกาหลีเขาก็ยังบอกอีกด้วยว่ามีพยานรักเป็น wristband นะคะ ที่น้องได้ที่น้องใส่อยู่นั่นแหละนะ โอ้โห มันเป็นอะไรที่ special แบบว่าสุดๆไปเลยนะคะ ซึ่งภาพหลังเวทีนะคะ เห็นเขาบอกกันว่า ซี ทู นี่คือเว้าหลังคือแบบว่าทำให้ผู้พบเห็นแถวนั้นเนี่ยแทบจะอยู่ไม่ได้เลยนะคะ อย่างที่แอดบอกไปใน อภินิวส์ ก็คือไฟลุกที่สิงคโปร์แล้วนะคะ รถดับเพลิงต้องมารวมตัวกันด่วนแล้ว เพราะว่าของเขาฮอตจริงๆแหละค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ เรียกว่าสำนักข่าวทั้งเป็นเรื่องของเพลงนะ music entertain นะ หรือแม้แต่ Business เนี่ยเริ่มตีข่าวสำหรับภาพนี้แล้วก็การโคจรมาเจอกันนะคะ ของสองดาวค่ะ เขาเรียกว่าอันนี้เป็นดาวที่ครองจักรวาลเลยทีเดียวนะ เออ ของสองสายนะคะ ที่ได้มาเจอกันแบบนี้กับภาพที่เกิดขึ้นนะคะ โอ้โห น่ารักจริงๆ บางคนนี่น้ำตาไหลเลยนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าเป็นแฟนคลับของทั้งสองคน เป็นทั้งลิลลี่นะคะ แล้วก็เป็นทั้งสวิตตี้ รวมกันเป็นสวิตตี้ลี่ <laughs> เออ คิดไปได้นะ ซึ่งน้องก็ยังมีข้อความในโพสต์ ไอ จี เป็นข้อความแบบตรงไปตรงมาด้วยนะคะว่า โอ้โห มันเป็นโชว์ที่มันสุดๆ แล้วก็น่าทึ่งมากจริงๆค่ะ เล่นว่าแบบเออ เอาเป็นว่าได้ใจนะ สวิตตี้ทั่วโลกไปเลยนะคะ กับข้อความนี้ค่ะ เพราะว่าน้องลิสนี่พูดความจริงนะ เขาบอกแล้วว่า Taylor Swift เนี่ยเขาเป็นนักแต่งเพลงสมองหมื่นล้านแสนล้านเลยนะคะ เขาก็มีการนิยามไว้เพราะว่าไม่ว่าจะคิดจะทำอะไรออกมาก็ประสบความสำเร็จไปซะหมดเลยทีเดียวนะคะ ก็เรียกว่าเป็นผู้หญิงเก่งสองคนที่มาอยู่ด้วยกันละค่ะ เพราะน้องลิสของเราเนี่ยนอกจากจะเก่งแล้วยังเป็นไอคอนด้านความพยายามนะ แล้วก็การต่อสู้นะให้ไปถึงฝันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเรียกว่าสองคนนี้นะ เขาเรียกว่าเป็นที่หนึ่งในใจของผู้หญิงทั่วโลกอะ่ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่ผู้หญิงด้วย แอล จี บี ที คิว เอ ไอ ถึง Z เลยนะ คือรักทั้งคู่มาก โอ้โดยเฉพาะพี่น้องกระเทยก็คือหลงไม่ไหวนะ เพราะว่าจริตจักร้านนะทั้งชุดการแสดง ทั้งท่าทางการเต้นอะไรแบบนี้คือเรียกว่าสองสาวก็ได้ใจไปเต็มๆนะคะอ่ะประมาณนี้ค่ะวันนี้มาขอเมาส์นะคะ แทนแอดโปยสักเล็กน้อยนะคะแอดโปยก็ยังคงรักษาตัวอยู่นะคะ แล้วก็คิดว่าจะหายในเร็ววันนี้แหละนะจ๊ะ เดี๋ยวจะกลับมาเมาส์กัน คิดว่าช่วงเย็นน่าจะมาเจอกับทุกคนได้แล้วนะคะ แอดไม่คิดจะยึดเพจเนาะ <laughs> โอเค ไปละเดี๋ยวเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ ซึ่งน้องก็ยังมีข้อความในโพสต์ ไอ จี เป็นข้อความแบบตรงไปตรงมาด้วยนะคะว่า โอ้โห มันเป็นโชว์ที่มันสุดๆ แล้วก็น่าทึ่งมากจริงๆค่ะ เล่นว่าแบบเออเอาเป็นว่าได้ใจนะสวิฟตี้ทั่วโลกไปเลยนะคะ กับข้อความนี้ค่ะ เพราะว่าน้องลิสนี่พูดความจริงนะ เขาบอกแล้วว่า Taylor Swift เนี่ยเขาเป็นนักแต่งเพลงสมองหมื่นล้านแสนล้านเลยนะคะ เขาก็มีการนิยามไว้เพราะว่าไม่ว่าจะคิดจะทำอะไรออกมาก็ประสบความสำเร็จไปซะหมดเลยทีเดียวนะคะ ก็เรียกว่าเป็นผู้หญิงเก่งสองคนที่มาอยู่ด้วยกันละค่ะ เพราะน้องลิสของเราเนี่ยนอกจากจะเก่งแล้ว ยังเป็นไอคอนด้านความพยายามนะ แล้วก็การต่อสู้นะให้ไปถึงฝันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเรียกว่าสองคนนี้นะเขาเรียกว่าเป็นที่หนึ่งในใจของผู้หญิงทั่วโลกอะ่ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่ผู้หญิงด้วย แอล จี บี ที คิว เอ ไอ ถึง Z เลยนะ คือรักทั้งคู่มาก โอ้โดยเฉพาะพี่น้องกระเทยก็คือหลงไม่ไหวนะ เพราะว่าจริตจักร้านนะทั้งชุดการแสดง ทั้งท่าทางการเต้นอะไรแบบนี้คือเรียกว่าสองสาวก็ได้ใจไปเต็มๆนะคะอ่ะประมาณนี้ค่ะวันนี้มาขอเมาส์นะคะ แทนแอดโปยสักเล็กน้อยนะคะแอดโปยก็ยังคงรักษาตัวอยู่นะคะ แล้วก็คิดว่าจะหายในเร็ววันนี้แหละนะจ๊ะ เดี๋ยวจะกลับมาเมาส์กัน คิดว่าช่วงเย็นน่าจะมาเจอกับทุกคนได้แล้วนะคะ แอดไม่คิดจะยึดเพจเนาะ <laughs> โอเค ไปละเดี๋ยวเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ